ไม่มีคาราโอเกะนะร้องปากเปล่า
ขนาดหมียังคารวะ ต้อง ต้องเอาเพลงเอาต้องเอาไมค์อย่างนี้มาป่ะ
ไม่มีไม้นะแต่ร้องปากเปล่า
ฮะ ต้องเอาไมค์นี้ดีกว่าเนี่ยขลังดี
สมมุติว่าเป็นไม้ ขังดีนั่นแหละ
ขลังดี
น้องผมล่ะ
ดีไหม เอาไหม
ต่อได้
เอาต่อได้ด้วยเหรอ
อัน อันนี้มันไม่ดัง
อันนี้ไม่ดัง
ไม่ไม่อันนี้มันต้องใช้ไมค์แฟนทอมแค่แค่นั้น
อ๋อ
พี่โน้ตครับอันนี้
เราไป เข้าไปล็อก
ไม่โดนเขาหลอก
โอเค จ๋า
ใครเคยได้ยินเรื่องเพลงนี้
รู้จักเปล่า
ผู้ใหญ่อย่าให้เด็กๆนอนดึกนะวันนี้ให้เขาพักผ่อนกันเร็วๆนี่มันก็จะตีห้าแล้ว
ไม่ให้เขานอนดึกนี่เป็นพยานเดี๋ยวไปถามพวกพี่ๆนอนนะลูกข้าครับพอคอยหลังครับ
โรงเรียนวันนี้นอนกันเร็วๆหน่อยหนึ่งพรุ่งนี้จะได้สดชื่น
อุ่น ทุกสิ่งอย่าง ล้วงโหลแบบโอ้โหแบบทุกสิ่งอย่างเลย
นะ พรุ่งนี้จะได้สดชื่นพรุ่งนี้จะได้สดชื่น
ไปไปไปเว้นหมดตู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาส่งอย่าให้เหลือ
ไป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 
กินหมดเลย
ไปเวฟมา ไปเวฟมาอีก ไปเวฟมาอีกไปเวฟมาอีก
นี่ครูพ่อพูดจริงๆนะลูกไม่ใช่เรื่องเล่นบอกว่า
ไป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 
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะได้สดชื่นพรุ่งนี้จะได้
ไปไปไป
ใช่
สดชื่น
ไปไหนไปไหน
ไป
ลูกพี่ตองเยอะ
ไปอาบน้ำนอนตรงนี้เลยปล่อยให้ผู้ใหญ่ร้องเพลงคนเดียว รีบๆนอนไปเร็วๆผู้ใหญ่จะได้ร้องเพลงคนเดียว
แต่แต่ผมว่าไม่ต้องอาบดีกว่ามั้งเพราะอาบแล้วมันสดชื่น ให้มันหงอยๆเงี้ยแล้วนอนไปเลย ใช่ อ่าเขาเข้าไปฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขามาเขาเอ็นไปฝั่งไหนเอ็น
นั่นนะเอ็น
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 잊어버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 난 딸기로 날 웃음 질 수 있게 해줘요.
조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네. 나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼. 오늘은 말해볼 거야. 진짜 고백할 거야. 진지해요. 놀라지 말아요. 늘 빨개지는 내 볼 때문에 진지해요. 사랑에 빠진 난 딸기야. 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 난 진지.